ขอโทษที่พามาทรมานนะ
ไม่เพื่อนแกล้งๆอะเนาะ
กินเป็นเมี่ยงเลย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ของพร้อมค่ะ ดูเพื่อนซีกันดีกันนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่
ขนของค่ะ
ค่ะ
แกล้งๆจ้ะเพื่อน โอเคค่ะ ตอนนี้เราทำแผลให้ยูริเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่เรา
ตอนแรกก็คือปั๊บอาจจะเป็นคนทำแผลให้ยูริ
พอไปดูแล้วแล้วก็แบบปั๊บ
ไม่รอดค่ะ
ปั๊บไม่สู้
บอกพี่พยาบาลว่าพี่พยาบาลคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะคะ จะได้ทำแผลให้เพื่อนได้ตอนที่ไม่ได้มาหาหมอ พอเห็นแผลเท่านั้นแหละหนูขอรอข้างนอกค่ะหนูขออนุญาตออกก่อน
ตอนแรกคือเพื่อนมั่นมากว่าจะทำให้ได้
นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ยูริก็ทำแผลเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะออกเดินทางไปที่เขาใหญ่
ค่ะ เขาใหญ่
โอ้ยเผ็ดไม่ไหวเผ็ดไม่ไหว ตามอยู่ข้างล่างอ่ะ ความประหยัดงบไงของเรา
ไปค่ะ
รถกำลังขึ้นเนินนะคะเราอยู่ผิดเลน พี่เขากำลังไต่อยู่
เนี่ยรถบรรทุกยังแซงไปเลย
ถนนก็คืออามแจก
โอ้แต่เราต้องทำตามกฎจราจรนะคะเส้นทึบค่ะอีกนิดนึงจะเป็นเส้นปะแล้ว
อดทนก่อน เป็นป่าอยู่ข้างหน้าเพื่อนอีกอยู่ใจเดียว พี่ข้างหน้าก็สู้ๆนะคะ
ปะแล้วแต่ว่ารถมาเต็มเลยค่ะข้างหลังไม่สามารถแซงได้
อืมนาง มาทำอะไรเนี่ยพี่หมูสวัสดีค่ะหนู
สวัสดีครับผมนึกว่าแอบไปเที่ยวที่ไหนมากันบอกมาเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยมาที่นี่เลยจังหวัด
ที่นี่
ผมด้วยครับ ผมขออยู่ด้วย ผมขออยู่ด้วยครับ
ขอโทษที่พามาทรมานนะ
ไม่เพื่อนแกล้งๆอะเนาะ
เสร็จแล้วทุกคน ขอบคุณนะเพื่อน
ขอบคุณนะเพื่อน
แทบตายค่ะ โอเคค่ะทุกคน อุ๊ย สายเสื้อในโผล่หนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังจะไปอาบน้ำกันนะคะ หลังจากกางเสร็จแล้ว ก็ดี
ดูแข็งมาก พอยัง
อ๋อ เสียงเพราะไอ้นี่ไม่ได้บิด
พอระวังสูงมากโดนนะ
ไม่รู้
ข้างในคือที่ผ่ามัน
เหนียวเหรอ
ร้อน
ได้เหรอ
อืมอร่อย
ได้ฮะ
ได้ใช่ไหม ได้แหละ อืม ดี
อืมย่างกำลังดีเลยอ่ะ
จริงเหรอเพื่อน
อืม
อืม
อืมพริกเผ็ดอยู่
ขอลองกิน
แน่ ค่อยๆนะ
แน่
เผ็ดไหม เฮ้ย ไอ้นั่น
ดมมอง
ขึ้นแล้วนะ
อืม
อืมแซลมอน
อันนี้คืออย่างนี้เลยเหรอ
ฉีกฉีกมันหน่อยไหม ลมควันมาเรียบร้อย
ลมควันแล้วเหรอ
อืม ใช่
ลมควันมันจากไหนอะ
เป็นแซลมอนลมควัน
อ๋อโอเคนึกว่า นึกว่ามันน่ากินจริงดิ
มันมันมีแค่นี้อ่ะ มันก็ต้องแบ่งไง
เอ้ย แกทำให้ฉันดูแย่ ไม่ใส่ดูน่ากินเลย
เดี๋ยวลองโรยชีสอาจจะดีขึ้น อย่าหกนะ อย่าหก เอาแล้วนะ มาคลุกเลย คลุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย
ที่มีแต่ผัก มีแต่ผักเขียว
กินเป็นเมี่ยงเลย นะ หมดทุกอย่าง ไม่เหลือซากอะไรทั้งนั้น
ล้างจานค่ะ
ฝันดีนะ ฝันดี หกโมงเช้าค่ะทุกคน หนาวมากๆอรุณสวัสดิ์ น้อง เข้ากันสุดๆ
พี่แวนค่ะ พี่เขาเอามาฝากค่ะ
ฮะ
พี่เขาให้เอามาฝากค่ะ
ที่อะไรอ่ะ
ที่ตรงนู้นนะ
เจ้าของเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เนาะน่ากินเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ อุ้ยแล้วแบบได้กินกับกาแฟพอดีเลยได้กินกับกาแฟพอดีเลย
ป๊อปยังไม่เห็นหอมไหม
หอมมากเลย
เข้าใจดีเนาะ
เออใจดีจังเลยดีอะขอบคุณนะ
ค่ะลองกินหน่อยค่ะ
แบะเดี๋ยว
ของปลอมค่ะพี่แวนของปลอมค่ะพี่แวน
เอาจริงเหรอ
<laughs> หนูแกล้ง
จริงเหรอโออิชิ
เหมือนว่า
ว่าอยู่ให้ทำไมมันฟูจังวะ ถ้าไม่เตือนนี่ขาดแล้วนะยูริ
หนูเอามาเป็น prop ถ่ายรูปค่ะน่ากินเนาะ
เหรอ คือตอนแรกอะพี่แบบหรือว่ากินทั้งคำเลยว่าเขาจะได้ดีใจหรือว่ากินทั้งคำเลยว่าเขาจะได้ดีใจเกือบไปแล้วกูโฟมติดคอเฉย
อุ้ยปั๊มมาแล้ว
นี่ดมให้ดูแต่ไกลด้วย อืมหอมหอมเค้กมะพร้าว
กินมะพร้าว
อืมเขาน่าจะใช้มะพร้าวกับเนยทำพี่หมูทำมาฝาก พี่หมู
แจกทุกเต็นท์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะฝากวีมา
ฝากเรามา
ฝั่งเดียว
ใช่เขาน่ารักอ่ะ
หมู หมู
อืมเพื่อนถ่ายตอนกินใกล้ๆด้วยสิ
ตัดเลยพี่เขาจะได้ดีใจตัดเลยพี่เขาจะได้ดีใจ
มันเหมือนซากุชิอ่ะ ไม่ใช่ของจริงอ่ะไม่ใช่ของจริงอ่ะจริงอ่ะ ใช่ใช่
แต่พี่แวร์บิดของเราไปแล้วอะ
มันคนเหมือน
เหมือนมาก
ก็ว่าเตาอบเขาดีจังวะ
หลอกคนทำอาหารไม่ได้แต่หลอกพี่ได้นะ
เออ